สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องทางเพจ Facebook แอม ฟอร์ด ค่ะ รถที่อยู่ด้านข้างของแอมคันนี้ค่ะ เป็นตัว Everest ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ราคาค่าตัวของเขา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท มาในชุดสีของสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะ พร้อมกับชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันว่า Everest ตัวท็อปคันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้า Ford Ford ที่เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษสีดำใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ โดดเด่นตะการตามากๆนะคะสำหรับฟอนต์ตัวนี้เนาะแล้วก็เสริมด้วยไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสีส้มแบบนี้ทำให้หน้ารถดูหล่อแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวชุดหน้าของ Victor ค่ะ อันนี้ลูกค้าเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ อยากให้เราแต่งเพิ่มเนาะเรากำลังเดินทางมาส่งมอบรถลูกค้านะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีเนาะแล้วก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เหลือประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็จะถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งของ Victor ค่ะที่ลูกค้าอยากให้เราเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะ อันนี้งานดีมากงานพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็รวมถึงซุ้มล้อค่ะขนาด สี่ นิ้วแบบนี้นะคะ มีลาย curve ให้ลูกค้านิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเน้นให้หน้ารถดูข้างรถดูหล่อแล้วก็รับเข้ากับตัวชุดของแม็กยาง อันนี้ลูกค้าเลือกแม็กยางเองนะ ยางแม็กยางของโตโยต้านะคะ ซีรีส์สอง เจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองมาพร้อมกับแม็กลาย วาย แบบนี้ค่ะ ออฟศูนย์นะคะ ไม่ได้ยก หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างใดๆเลยนะคะ ก็ยังเป็นช่วงล่างเดิมๆเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดบอดี้เดิมๆของเขานะคะ ตัวครอบ ตัวกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวคำว่าไทเทเนียมสีเงินเงาแบบนี้ เสริมให้เพียงแค่ตัวเบ้ากันรอยนะคะ ฟิล์มกันสาดแค่นั้นเองนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกด้วย แล้วก็รวมถึงด้านหลังค่ะ มาไวไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีลูกค้ามีเลิกรับรถบ่ายสามนะคะ ชุดครอบไฟท้ายตัวนี้ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อยากได้รถแต่งสไตล์แบบนี้ อยากได้ชุดแต่ง Victor แบบนี้ค่ะ ว้าวตำแหน่งของเซ็นเซอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวท่อเป็นท่อหลอกนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆของช่วงล่างนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเลขแปด แล้วก็เป็นแบบ ตัวสี่เหลี่ยมอะค่ะ สี่เหลี่ยมคู่นะคะอันนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกด้วยเช่นกันนะคะ ตัวชุดครอบอะไรเราใส่มาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วย คันนี้นะคะเป็นรถของพี่แจ็คเนาะเดินทางมาส่งลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ลูกค้าก็จองผ่านช่องทางของออนไลน์มา แล้วก็ ให้เราแต่งตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยรถหล่อๆเท่ๆคันนี้รถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ รถของ Ford Everest รุ่น เอส ยู วี ที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor รอบคันเลย อันนี้เรียกได้ว่าหล่อมากแล้วก็ เท่มากๆด้วยเช่นกันนะคะ ฝากเบอร์ติดต่อของแอมมาไว้ด้วย ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า หก สี่ เก้า หก สี่ นะคะ เซฟเบอร์ไลน์จะขึ้นเลย โทรหาแอมได้ตลอดเวลาก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ในช่องให้แอมด้วยนะคะ รถสวยๆแน่นอนนะคะ เข้าไปชมกันได้เลยเนาะ อยากได้แบบคลิปไหนสไตล์แบบไหนนะคะ สไตล์ออฟโรดก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ของน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปกันค่ะ